สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกับอธิพงษ์ Channel วันนี้เป็นวันหยุดของผมนะครับผมสวัสดีคนที่กดเข้ามาดูนะครับรบกวนช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยตอนนี้ กำลังแช่อยู่ครับผมนี่แช่ให้มันอ่อนตัวครับผม วันหยุดอธิพงษ์ไม่ได้ออกไปไหน ก็เลยจะมาทำกับข้าว เอ้ยไม่ใช่ทำกับข้าวผัดวุ้นเส้นใส่ไข่นะครับผมอาหารง่ายๆครับผมเด็กหอเขารู้กันแบบเนี้ย <laughs> โอเคครับ เราไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นเจียวกระเทียมก่อนครับ โอเคเจียวกระเทียมให้หอม ไข่ ใส่ไข่ ซอสหอยนางรม จัดเข้าไป นี่ครับ บ่รู้ว่าแซ่บบ่แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่เข้าไป คนก่อนเดี๋ยวใหม่ นี่ครับ อันนี้สูตรของผมเองนะ สูตรเอาตัวรอด <laughs> โอเค ครับผมเติมน้ำ จัดไป ซุกะ น้ำตาล ใส่น้ำตาลนิดหน่อย โอ้ยผงนัวกับเบิร์ดแล้วพี่น้องเลยผงนัวเบิร์ดแล้ว ชูรส ใส่แค่นี้แหละครับ รสดี รสดีบ้านผมบ่ได้เป็นผงด้วยครับรสดีบ้านผมเป็นก้อนครับผมโอเค ใส่น้ำเข้าไป โอเค ชิม โอ้ย มา นำลงไปอีกครับพี่น้อง นี่ครับเจ้าเส้นลงละเส้นลงครับบ้าน นี่ครับ ผัดครับผม ผัดจนกว่ามันจะแห้ง ผัดไปเรื่อยๆนะครับผม ผัดไปเรื่อยๆ สูตรนี้ไม่มีติดหม้อครับผม สูตรนี้ผมเฮ็ดบ่มีติดหม้อครับ ผัดวุ้นเส้นครับผม นี่ครับผม ผัดไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับได้มาแล้ว ผัดวุ้นเส้นผมครับผม โอเค นี่กับข้าววันนี้ครับผม กับข้าววันนี้ โอเค อันนี้ก็ ถ้าดูแล้วถ้าถูกใจกด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผม นี่ครับผม ผัดวุ้นเส้น ครับผม รบกวนฝากติดตามด้วยนะครับ ครับผมครับ สวัสดีครับผม